สำหรับพิธีกรรมงานบุญนะครับภายในงานพระมหาคำสายอินทปัญโยท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีมุทิตาสการะอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบสาม ปีหลวงพ่อทัตตาชีโว โดยคณะท่านเจ้าภาพได้อัญเชิญพานพุ่มน้อมถวายสักการะ ทางด้านคณะสงฆ์นะครับอัญเชิญพานธูปเทียนแพน้อมถวายสักการะด้านหน้ารูปภาพของหลวงพ่อทัตตาชีโวด้วย จากนั้นนะครับเมื่อผู้มีบุญได้ร่วมกันแสดงมุทิตาจิตในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบสาม ปีหลวงพ่อทัตตาชีโวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าสู่พิธีถวายสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับโดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตานำกล่าวคำถวาย จากนั้นคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นะครับคณะท่านประธานบุญพิธีถวายจตุปัจจัยเทียธรรม ท่านประธานสงฆ์น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อทัตตาชีโวมาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดเป็นกำลังใจในการสร้างบารมี จากนั้นนะครับคณะท่านเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระเป็นภาษาบาลี หลังจากนั้นทุกท่านได้เข้าสู่พิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งครับแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธโดยเฉพาะในครั้งนี้เราได้เห็นภาพของชาวท้องถิ่นนะครับมาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับ